สวัสดีครับนะ Shimano 101 ครับ DC Scorpion ครับ DC5 ครับตัวนี้มีตำหนินิดนึงครับ ก็คือสวิตช์เปิด ฝา spool ตรงนี้ครับ มันหักครับ ใช้เล็บเปิดได้ครับ แต่ว่าสวิตช์มันก็ยังอยู่นะ เอาไปกาวเอา นี่ เอาไปติดกาวเอาได้นะครับ จริงๆ ถ้ามีเล็บอะใช้เล็บเปิดปิดตรงนี้ได้ หรือใครจะเอาไปกาวเอาก็ได้นะครับ ใช้งานปกติครับ หมุนลื่นๆ ดูครับ หมุนลื่นครับ มีตำหนิ1จุดนะครับ ตามนี้ครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้ครับ